สามสี่สามห้าสามหก
บีมลูกค้ามาซื้ออะไร
มาซื้อโซ่สเตอร์
นี่นะครับโหตัวเล็กไปด้วย
เอา สี่สามสี่นะครับ
เป็นเดิมหรือว่าเลท
เอาเลทอะ
เลท
เลยสิบสี่สามสี่ลูกค้ามาจากไหนครับเนี่ย
เนี่ยไทยทุกกว้างเนี่ย
อ๋อทุ่งกว้าง รู้ได้ไงครับเนี่ยว่าร้านอยู่นี่
อ๋อผมอยู่ในเพจพี่
อ๋อดูในเพจมา ตามมาจากเพจนะครับ นี่ ได้อะไรมั่งเนี่ยได้โซ่สเตอร์ นี่ ตามมาซื้อโซ่สเตอร์นะครับ มาจากเพจนะครับ จับ จี พี เอส มาหรือว่าถามเข้ามาเนี่ยครับ มาถูกได้ไงครับ
อ๋อถูกเคยผ่านมาทางเนี้ย
อ๋อ <laughs> ได้เลยครับ นี่
แล้วก็เอาอะไรเพิ่มไหมคะ
ก็จะมีหลักๆก็จะมีโซ่สเตอร์ยางนอกยางในแบตเตอรี่น้ำมันเครื่อง อ่ะ ประมาณนี้ครับ แบบเป็นแบบผ้าอะไหล่เดิมนะครับที่เหลือก็จะเป็นอะไหล่แต่ง
เอาหางปลาอีกอย่าง
หางปลา
ออกไป
ของเวฟ
เว็บร้อยสิบ
อยู่ตรงนู้นนะหางปลาเป็นกลม เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ ฝ้ายฝ้ายหาหางปลาให้คุณหนุ่มวีมหน่อย ไป ลูกค้า
เบอร์เก้า
ใช้เบอร์อะไรเนี่ยเต้
นี่นะครับ
หน้าหลังก็ใส่อะไรเวฟ
ไอ เวฟเป็นตัวสองพันยี่สิบเอ็ดอะ
อันนี้สติกเกอร์นะ
ได้
หนึ่งแปดสี่หนึ่งห้าเจ็ดเหมือนกัน
ใช่ครับ เท่ากัน
ค่ะก็จะเป็น
แปดสิบห้าบาทนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ
นี่นะครับเอาเบอร์เก้าครับ
หนึ่งแปดสี่หนึ่งห้าเจ็ดนะ คู่หนึ่งเนาะ
หลังครับ
หน้าหลังหรือหลังอย่างเดียว
หลังอย่างเดียว
หลังอย่างเดียว หลังอย่างเดียวหนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด มาถอนตังค์ลูกค้าครับ แถมติ๊กเกอร์ให้ด้วยครับ
แถมให้แล้วค่ะ
ไปขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ปา